หลุดหลุดหลุด
เรียบร้อยครับผม เช็คหมายมัน อ้าว เรียบร้อยครับ
โอ้โห
เรียบร้อย พูนทรัพย์ จัดให้ครับ หนึ่งแต้ม
หลังคือผมดักนี่วะ
ใช่ตรงที่พี่ดัก
ใช่ หลังที่ผมดัก <laughs> หมานหมาน
หมานหมานหมาน
เอ้าหลังนี้ก็หลุดหล่นนี่วะพี่
อ๋อหล่นเหรอ
นี่นี่ลอยชนไปนี่
นี่ครับ
ลอยชนออกไปนี่
ใช่
ลอยชนออกไปนี่
ติด อ่ะพูนทรัพย์ เร็วเร็วเร็ว
เจ็บนะ
อ่านับหนึ่งครับพูนทรัพย์ มันหมานครับผม